ນ້ອງເດ? ໂອລ້ຽງໄປມາລູກ. สวัสดีค่ะ ມາເດີ້ ມາກິນเตี๋ยว เตี๋ยว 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 ຄືເບື່ອໜ່າຍ ໃຫ້ມັນຫົກ. ເອົາອັນນີ້ມາໃຫ້ນ້ອງເນາະ. สวัสดีค่ะ ມາເດີ້ນ້ອງ กินเตี๋ยว เตี๋ยว เตี๋ยวนำกัน ຕາແສບດາກ. ມາເວົ້າເປັນໝູ່ອີ່ຫຼ້າແດ່. สวัสดีค่ะ
แม่ มันจะให้ลูกโป่งแตก
ບໍ່ແຕກດອກ.
ให้มันแตกล่ะ
ບໍ່ແຕກ. สวัสดีค่ะ ตั้ม นครินทร์ พันธุ์ไทย สวัสดีน้องทิติการ ไอ้ทิพย์บ่ ถ้าจำบ่ผิด. ມາເດີ້ ມາກິນກະเตี๋ยว กะเตี๋ยว ມາຄຸຍເປັນໝູ່ແດ່ ບໍ່ມີໝູ່ຄຸຍ ເຫງົາ ເຫງົາແຮງ. ບອກວ່າໃຫ້ຖືດີໆ ຈັກໜ້ອຍກໍໝຸ່ນ. ອະນຸລີ <laughs> ຢ່າ. ມາກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນເດີ້ຈ້າ. ກິນก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ มา ชาเขียวเย็นๆ ອຸ້ຍ ແມ່ຕະຕີມຶງ. ມາກິບຊິ ກິນก๋วยเตี๋ยว.
สวัสดีค่ะ กินข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง อย่าอมดูดขึ้นดีๆ
ปั้นนอนได้โอ
ดูดแล้วคือเศร้าบ่แม่นให้มันปากจอไว้ สิขากับลูก นี่กับผู้หนึ่ง แม่มากินเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวร้านยายจัน แซ่บ น้ำปั่น ร้านอนุรีแซ่บ แซ่บสุดแล้ว มามามา
แม่
หุย คือว่าถาตื่นมื้ออื่นพูน
อีแม่
บรรยากาศดีมื้อนอนต่อไป สวัสดีค่ะเอียง
ตอนปั่นไอปั่นคือเจ็บ
เจ็บตัวมันไอดูหลาย สวัสดีค่ะยังมาตอน มาเอื้อย กินเตี๋ยว ตอนนี้หันข่อยกำลังมีปัญหากับ ผมข่อย <laughs> มาเอื้อยหญิงเอื้อยหญิง อีห่ามันปรุงเผ็ดค่ะ ตนาตนาเอาโซ ไม่ใช่บ่แม่น อาเจ็บนะ พันปากกำไรเด้อ มันจังบ่เฮาเสื้อกู ตนาก็ให้เบอร์เกอร์ไปสิร้อนรถเสื้อกูเลย โอเค มายกกินเตี๋ยว เหงาบ่มีหมู่มาคุยเป็นหมู่ในไผก็ได้ หมอลำมีหมู่ใดก็บอกในเด้อ กูพร้อมเต้นอาหารมากเลย อยากไปเลาะขึ้นมาลาดอยู่มื้อนี้อากาศดีแต่ว่า ย่านอิหยังกับย่านบ่เปิดมื้อวันอาทิตย์ แซ่บค่ะ เขาเลิกเที่ยงเขาเลิกแล้วมองไง มองไงเขาเล่นหอเจียงแม่ มึงหากระตื่นมาล่ำเลิกล่ะ นี่เบิ่ง เนื้อเปื่อยๆ เผ็ด เสือกูนอน นอนต่อไป มาลำเลิกอะ ระวังอยู่ค่ะ หรือว่าเป็นนำข่อยหิวเหรอ คือจะว่ามันคำใหญ่โพด สวัสดีค่ะ มาค่ะอาจารย์ กินก๋วยเตี๋ยว คำบุมๆ เผ็ด จักอีได้ปรุง <laughs> โอ้ย แซ่บค่ะ มามา หนูรับประกันเลย บ้านหนูก๋วยเตี๋ยวแซ่บ น้ำปั่นแซ่บ มาเล่น เดี๋ยวหนูมาเลี้ยง เดี๋ยวหนูเลี้ยง มาเล่นบ้านหนูเด้อ
ให้เขามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแม่ แม่จั่งบ่เปลืองเงิน
สวัสดีค่ะ เอื้อยจอย เอื้อยจอยก๋วยเตี๋ยว
เออ
ร้านยายจัน ร้านในบ้าน แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวร้านยายจัน น้ำปั่นร้านเอื้อยหนูลี ร้านตรงข้ามกัน แซ่บ เราคงมาตรฐานตลอด ฮะ น้องเว้าดีเว้ย ฮะ <laughs> โอ้ย คือเก่าละเอื้อยจอย มันลงพุง แม่นๆ ร้านตะเอื้อยบ้านนี่ล่ะ เสบียงข่อยหลายมื้อนี้ จักข้าวปุ้น จักก๋วยเตี๋ยว น้ำปั่น ลูกชิ้น ข่อยเอามาตุนไว้ล่ะ ก็คร้านไปซื้อหลายเทื่อ <laughs> ลูกเอื้อยหั่น ไอ้ยก มันแนะนำว่าแม่เอาผัว 100 คนแล้วเด้อ แม่จั่งสบาย แม่จั่งบ่ได้เฮ็ดงาน มันว่า เบิ่งติล่ะ เบิ่งมันเว้า
ให้ผัวเฮ็ดงานแทน
น่ะ แทนที่สิถามแม่ก่อนว่า มันสิมีผู้ใดเอาแม่มึงบ่ ฟ้าวมา มาแซ่บอีหลี บ่ได้เว้าเล่น เมื่อวานตำมั่วครกหนึ่ง เบิด มา ความ โอ้ ตีนยันเอา ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโคตรเปื่อย รถมันจอดมันก็ขี่มาโลด แซ่บ หืม
เอาลูก
บ่งามดอกค่ะ
มาแน่
เบื่อหน่ายกันอยู่ เอาออกมาโลดนั่น <laughs> อยู่หัวย่างค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ มิ้นสุริชัย เบิ่ง เบิ่งเนื้อเปื่อย มันสิบ่คาคอตายเว้ย แซ่บ อาจารย์มาเด้อ
ไป
เบิ่งเสบียงหนู โอ้ ข้าวปุ้น
หอมมีครับ อ้าย อ้ายก็ฮากแตก แม่เปิ้นก็ฮากแตก
ให้บอกเพื่อน
หอมลุงอ้ายก็ฮากแตก
เหมือนหมูย่างทางหัวหน้าค่ะ
เหมือน
สวัสดีทุกๆคนนะคะ หืม
เอาเลย เอาเลย
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว อีแม่ โอ้ย แม่จะสิมึง
อีแม่เป็นอีหยังเมื่อกี้
ซี้นเหี่ยปาก กินหลายโหดแต่มันบ่ใหญ่ เดี๋ยวให้ไอติมพ่อใหญ่ใส่มาล่ะ
ขอเงินแน่ ขอเงินแน่
เอามาให้น้องนำอันหนึ่ง นั่น เบิ่งติล่ะ
ลูก จักบาท ฮะแม่
10 บาท ใส่ของน้อง ใส่น้องครบ 5 บาทบ่นี่
ห้า
แม่คือมี 3 บาท มาขอเงินซื้อไอติมแล้ว
หก เจ็ด แปด
บ่ทันเซาค่ะ ช่วงนี้งานบ่มี ช่วงนี้เข้าพรรษา ใส่เบิ่งแม่เบิ่งเงินก่อน นี่ไง อ่ะ
น้อง 5 บาทปัน 10
เออ ไป <laughs> มันพากันได้เงินมันไปล่ะ กินเป็นแท้ๆ ฮ้อนเว้ย สุภาพสุดละแม่คำ ฮะ จีบนะจีบได้ แต่ว่าเจ้าสิจีบติดบ่
โอ้ย นี่ก็ลูกค้ารายใหม่ ลูกค้ารุ่นต่อไป
มาเถอะแม่ กูบ่มีหมู่ กูกินแล้วกูก็สิไปนอน
นี่ของอีหลานี่แม่ใส่แก้วให้เด้อ เอาลูกไปตัง ตังว่างไว้ลูก ว่างตังไว้ ว่างไว้ โอเค เอาลงมา ลงมา ลงมา ทีเดียวลงมาสิ ม้วน เอานี่
ขอเงินเป็นสองล็อตเพิ่น
มาแล้ว
นอนแข่งกัน
บ้านเอาช็อกโกแลต น้องเอาโซล่า ล่า ล่า ฮะ
นอนแข่งกัน ฮ้อนอีหลี ฮ้อน น้องสาวคือจังครึ้มแบบเป็นตาอยู่ นั่นเลยนี่ แดดเป็นตาตาย อย่ามาอ้างนี่แม่กัดด้วยนะ
เบิ่งน้อง
น้องเด้
น้องเลโคลากับแก้ว
ว้าย ขอจิ้มหน่อยค่ะ อร่อย
นี่ ย่อยบ่ คือแข็งแท้
หึ ถามจีบเมียให้จีบบ่ครับ ไผเมีย
ก็แม่ไง
มาแม่จั่งใดบอกไปเรื่อยๆหลายค่ะแม่บ่รู้จักเขาจับ มาก่อนนี่ฝนบ่ตกสวัสดีค่ะพ่อตุ้ย พ่ออีเน็ตบ่รับหางเครื่องเพิ่มบ่
มันก็แข็ง
เอากับไอติม
แขวบ่มี
มาแม่สิกัด
อย่ากัดคำใหญ่ อย่ากัดคำใหญ่
อือหือ ไอติมอยู่แซ่บเว้ย กินแบบ
ไอติมไผแซ่บ ของปั่นจิ
อืม
เรามาคือบ่บอกให้ซื้อมาอีกอัน
ไปละ ไปเมียนก่อนขอยสิไปหานอนเว้นละ